นี่จ้ะทุกคน Kuchen ป้าเพนเสร็จแล้ว นี่สองชิ้นนี้ป้าเพนจะกิน เช้านี้นี่ลวดลายมัน ลวดลายนางจะสวย สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนพบกับป้าเพนช่องเพน Story จ้า นี่วันนี้เดี๋ยวป้าเพนพาเข้าครัวอีกแล้ว พามาทำเค้กวันนี้ จะพาทำเค้กม้วนไส้ครีมเอ่อมันดาลีเนี่ยลูกส้มไส้ไส้ส้ม ไปดูกันเลยเนาะ ไปชมกันเลยป้าเพนทำแบบไหน นี่จะทุกคนเครื่องเครื่องแป้งมันก็จะมี Kakao เอาไว้ทำตอนแต่ง ใส่ไข่นี่ ห้าฟองไข่แดง อันนี้ไข่ขาวของไข่แดงห้าฟอง แป้ง แป้งร้อยกรัมกับเอ่อ Speißteig คือแป้งข้าวโพดใส่ห้าสิบกรัม มันคล้ายๆแป้งข้าวโพดแล้วก็Backpulver ผงฟูรวมอยู่ในนี้ป้าร่อนแล้ว แล้วก็มีน้ำตาลร้อยกรัม แล้วก็ นี่ น้ำตาล Vanillezucker นี่ ที่ป้าผสมอันนี้Speißteig มันจะเขียนอย่างเงี้ย แป้งมันจะได้ จับตัวหน่อย ไอ้นี่Kakao เดี๋ยวมาดูกันเลยตอนป้าเพนปั่น เดี๋ยวก็จะติดเครื่องใส่ลงไปเลยรวมกัน เครื่องเห็นดีไหมเนาะ ถึบลงไปนิด จะปั่นในนี่ก่อนนี่ ไข่ขาว ให้มันขึ้นฟูก่อน ไข่ขาวปั่นก็ใส่น้ำตาลพร้อม เสียงมันจะดัง เริ่มใส่น้ำตาลลงไป จะมีน้ำด้วยน้ำสามช้อนใส่ลงไปเลยในนี้ เดี๋ยวมาดูกันตอนที่มันขึ้นฟูเนาะเดี๋ยวมันยาว นี่จะทุกคนมันจะขึ้นฟูแล้ว ปั่น ประมาณสองสามนาทีนี่ประมาณนี้เป็นยอดแล้วนี่ ใช้ได้แล้ว วางไว้ก่อน เอาออกวางสัก ตู้เย็นสักสองสามนาที มีอย่างเสร็จทุกคน ตีไข่แดง อุ้ย อันนี้คักเข่า ช็อกโกแลต เตาร้อนแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูผสม แป้ง ลืม ลืมกดโทรศัพท์คิดว่ากดไว้แล้ว ถาดมันใหญ่ไปแป้งนิดเดียว แป้งแค่ร้อยกรัมเอง ไม่มีถาดเล็ก มันก็เลยจะดูแบบบางๆ ทำลวดลาย ช็อกโกแลต เตาร้อนแล้ว อบประมาณ ร้อยแปดสิบองศา ประมาณ สิบกว่านาที สิบสองนาที เตาบนล่าง นี่ทุกคน ปิดแล้วได้สิบ สองนาทีแล้ว อบ ตูดมันอะ เอาออกแล้ว ให้ดู นี่เป็นอย่างนี้ ก็ดึงแต่กระดาษออกนะ ร้อน นี่ นี่ จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะปั้มเอาไว้ อืมสุกแล้ว ปั้มแบบนี้ ร่อนเลย ดึงออก เราก็จะม้วน รอให้มันเย็นจะได้ใส่หน้า ม้วนไว้อย่างนี้ เดี๋ยวมาดูตอนทำหน้านะทุกคน นี่จะทุกคน เตรียมเครื่อง ไส้คุกเคิลเสร็จแล้ว ไส้ครีม ก็จะมีสารเน่แบบนี้สองร้อยกรัม ก็จะใส่ไอ้นี่สักครึ่งหนึ่ง ประมาณสองร้อยไอ้นี่กวาก อันนี้มันฟุมผลิตกรัม แต่ว่าประเพณใส่แค่ครึ่งเดียว ก็มีน้ำตาล น้ำตาลไอซิ่งแบบนี้นี่ เออ Puderzucker เออนั่นแหละเขาเรียกน้ำตาลไอซิ่งบ้านเรา แล้วก็จะมีไอ้นี่ ซันพลัส เอ่อตัวช่วยให้ครีมแข็ง ก็จะใส่นี่ลูกส้มแบบนี้ ที่มันเป็นกระป๋องแบบเนี้ย เนี่ยป้าเพนใช้อย่างสองกระป๋องอย่างนี้อร่อย ที่เขาทำเค้ก อันนี้สองกระป๋อง ก็จะใช้น้ำมันประมาณสองสามช้อน อันนี้มันซันพลัสตัวช่วยให้ครีมแข็งเงี้ย ใช้อย่างยี่ห้อนี้ มันมีหลายยี่ห้ออยู่หรอก จะใส่ ป้าเพนจะเปิดเครื่องแล้วนะทุกคน จะใส่ครีม ลงไปเลยเสียงก็อาจจะดังหน่อย ใส่ไปเลยเนี่ย แต่ครีมสารเนี่ยมันต้องตีแบบแรงๆนะ เครื่องมันก็จะดัง ใส่ไปหมดกระป๋องเลย แล้วก็ค่อยๆใส่น้ำตาล น้ำตาลนี่ประมาณสามช้อน ไม่ใส่เยอะ ให้มันหวานนิดเดียว แต่ตามสูตรมันใส่ เป็นร้อยนะ อืม โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวมาดูตอนครีมขึ้น เดี๋ยวป้าเพนก็จะใส่นี่ลงไปพอมันเป็นตัวแล้ว แล้วก็ใส่ไอ้นี่ นานาพลาสด้วย เดี๋ยวดูก็ได้ มันใส่ประมาณหกช้อน ป้าเพนชอบใช้ยี่ห้อเนี้ย ใช้ดี มันก็จะมีแบบหลายยี่ห้ออยู่ ตัวช่วย หมดกล่องแล้ว ต้องเอาอันใหม่ มีกล่องใหม่ ใส่ประมาณหกช้อนชา สาม สี่ ห้า หก ประมาณนี้ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวมาดูเลย มันจะยาว นี่จะใส่น้ำลงไปหน่อย น้ำตัก ประมาณสองสามช้อน แล้วก็ปั่น ปั่นอีก นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้ว นี่จะเป็นยอดเลย แต่ว่า ตูดเค้กยังร้อนอยู่ ปั่นเร็วไปหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไรแช่ตู้เย็นรอ นี่ได้ประมาณนี้ เอาแช่ตู้เย็นได้ รอตูดมัน สักพักนึง ได้ขนาดนี้ ครีม เดี๋ยวค่อยมาผสมไม่นั่น ชิมแล้วกำลังหวานอร่อยเลย เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็น นี่สิทุกคน มาทำไส้กันต่อ เห็นชัดไหมเนาะ เอาชัดๆเลย นี่เปิดมาจะเป็นแบบนี้ เย็นแล้ว วันนี้หนาวหนาว นี่ บางเลย เราก็จะมาเยะใส่ไส้กันเลย นี่ครีม ใส่ไปเลย ครีมเยอะเลยทีนี้ เพราะว่าใส่ควากซะ เกือบหมดตอนแรกว่าจะใส่แค่ครึ่งเดียวมันเหลือ ก็เลยโอ๊ยไม่รู้จะเอาไว้ทำไมก็เลยใส่ซะหมดกระป๋องมันก็เลยเยอะ เนี่ยครีมเยอะเลย แต่ว่าครีมถ้าหนามันก็จะอร่อยอยู่ ป้าเพนนะชอบกินครีม <laughs> ลูกเขาไม่ชอบกินสามีก็ไม่ชอบกิน ลูกชายเขาชอบกินเอ่อ เค้กหัวหอมที่ทำวันนั้นน่ะเขาจะชอบ ชอบมาก เค้กทุกอย่างเขาไม่ค่อยกินเขากินแต่เค้ก หัวหอมที่ทำวันนั้นน่ะแต่แฟนเขาไม่กิน ป้าเพนกินแต่วันนี้ป้าเพนชอบมากเลย ครีมมันเหลือก็เอาไว้ทำแบบกินเป็นโยเกิร์ตได้ กินกับใส่นี่แหละเนี่ยผลไม้อย่างเงี้ย แล้วก็เอากินด้วยก็อร่อยอยู่ มันใส่ ถ้าเราใส่กวากเยอะไป รสชาติมันก็จะออกเฝื่อนๆนะไส้มันก็ ต้องใส่แบบสองร้อยกรัมครึ่งนึงอะกำลังพอดี ใส่ไปเลยนี่ ลูกส้มเยอะๆอร่อยดี หวาน ไส้ก็เหลือลูกส้มก็เหลือ ใส่เยอะเกินนะไม่ มันจะหนา เหลือไปกินหน่อยนึง กินไส้มัน นี่เราก็พันไปเลย อีกสองทบเหมือนกันแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ ให้ไส้มันแข็ง ต้องค่อยๆพับมา อืมอย่างนี้ อย่างนี้เลย ม้วนไว้เลย ไว้ให้มันจับตัวแข็งตัว สัก สามสี่ชั่วโมงมันก็แข็งตัวแล้วหาอะไรมันหนีบ หาหนังยางรัดได้ หนีบไว้เลย ความจริงไม่ต้อง รัดก็ได้ มันจะได้แน่นๆนี่ ไม่ต้องเอาไว้ในตู้เย็นเอาไว้ห้องธรรมดามันก็หนาวแล้วตอนนี้ อุณหภูมิห้องนี่ ใส่ถาดอย่างเงี้ยไว้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูตอนที่ว่าเออ มันแข็งตัวแล้ว ป้าโชว์ความสวย ตอนที่เอาผ้าออกแล้วเนาะทุกคน เค้กล้นเลย รอให้มันแข็งตัวให้รอให้เออไส้มันแข็งตัวก่อน ตอนนี้มันยังเละอยู่ นี่จ้ะทุกคนคุกเคิลป้าเพนเสร็จแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบนี้ใส่ถาดพร้อมนี่ป้าเพนจะกินสองชิ้นนี้ ตัดไปแล้วน่ากินไหมทุกคน นี่ ลวดลายช็อกโกแลตที่แต่งไว้ สวยเนาะทุกคนเนาะ รสชาติอร่อยครีม ป้าเพนจะชอบกินแบบเนี้ยคุกเคิลนะ ขนมเค้กอะชอบแบบนี้ มีไส้ครีม ไส้ลูกส้ม เค้กม้วน ขอบคุณนะคะทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะจ๊ะ กด love love กระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชม เพนไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ